มาอีกตัว มาอีกตัวดูครับอีกคุดครับ คันกลางกดคันครับ ไม่ทันวัดเมื่อกี้ คันกลางกดคันแรงมากเลย เอาโดนอีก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  อีกโดนอีกโดนอีกโดนอีก โดนอีก มีไซส์เลยครับอีกคุดแน่เลย ว้าว มาอีกตัว มาอีกตัวดูครับอีกคุดครับ ว้าวเจ๋วว่ะ เมื่อกี้คันกลางก็กินนะเดี๋ยววัดไม่ทันครับ โอ้ สายเดียวกันเลย คันกลางก็เมื่อกี้กินแรงมากครับวัดไม่ทัน ว้าวสีสวยครับสองแต้ม